กลับมาอยู่ต่อกับแฉ
ข่าวเช้า
ข่าวเช้า เช้าพุธ
ตุ๊ตุ่ม
วันนี้นะฮะเราบอกเลยว่าเราขออนุญาต move หน่อยเนาะจากที่อยู่ในสตูมาอยู่ที่บริเวณด้านนอกสตูนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับเกิร์ลกรุ๊ปที่มาแรงมาก
อ่าฮะ
นั่นก็คือ
ครับ
ๆนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับ โฟร์อี
ว้า
ฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องๆ
สวัสดี
สวยสดงดงามยามเช้ามาหาพี่ถึงตึก
โห น่ารักแต่เช้าเลย
ตื่นกันหรือยัง
ได้เจอตัวจริงแล้วดีใจมาก
เช้ามากเลยค่ะ
ตื่นค่ะตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้วนะลูกนะ
นี่นี่นี่ไปเรียนมาก่อนนะคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
มันมีเรียนอะไรเช้าๆขนาดนั้นลูก
เออหนูอยู่มสวค่ะ ก็เลยแบบวิ่งไปวิ่งกลับนิดนึง
และนี่คือชุดเข้าคาบเรียนตอนเช้า
เด่นไปนิดนึงค่ะ
โหเพื่อนๆว่าไงฮะชุดนี้
เพื่อนๆก็ตกใจค่ะแบบนี่อาอายหรือเปล่า
อ่า อ่า
เออนี่คือมีคำถามนี้นะไม่กล้าถามเลยอะ
ฮะ
ถามว่า
ทำไมอ่ะ
เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมได้พักผ่อนกันบ้างหรือเปล่าอยากตอบแทนเลยว่า
ว่า
ไม่ค่อยอะ เป็นไงบ้าง
อุ้ยมี
ดูออกเห
ช่วงนี้
มีมีค่ะ
รอคะ
มีมีเนี่ยช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
อ๋อได้เบรกกันเหรอฮะ
ใช่
ใช่
เบรกนานไหมลูก
ได้เบรกได้เบรกก็
แยกย้ายกันไปต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
เรียก
ไป
อ๋อ
ได้ว่า
ใครไปไหนกันมาบ้าง
พวกหนูว่าสร้างวันหยุดได้ด้วยตัวเอง คือหนูว่าลงตารางไว้ตั้งแต่แบบสองเดือนที่แล้วแล้วว่าเฮ้ยห้าวันนี้หนูจะหนีไปต่างประเทศ
เออ
แล้วพอคนอื่นเห็นปุ๊บ คนอื่นก็ลงเลยค่ะ ไปต่างจังหวัดไปญี่ปุ่น
ขอไปด้วย
ใช
มีใครไปไหนมาบ้างไหนมีใครมี
่
มีใครไปต่างประเทศบ้าง
ใครมีใครออกไปไหนมาบ้าง
มีพันพันไปไหน
ได้สามคนใช่
ต่างประเทศสาม
ไปไหน
สามคน
คน
ไปไหนมาบ้างลูก
หนูไปออสเตรเลียค่ะ
โอไปออส
ออสเตรเลีย
หนูหนูไปญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
ไปลาวกับสิงคโปร์ค่ะ
นี
เออนี่เขาไปสองประเทศจากคิด
่ อ่าฮะ
แล้วคนที่อยู่ไทยล่ะทำอะไรกัน
ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
กลับบ้านค่ะเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่อะ
เอาไป
ค่ะ
เอาไปเชียงใหม่
อันนี้ไปต่างจังหวัดเหมือนกัน
นะฮะ
เอ้วันนี้ขาด
ไปมสวค่ะ
วันนี้ขาดไปคนนึงว่าอีกคนนึงเที่ยวอยู่ต่างประเทศเหรอครับ
ไปเรียน ใช่พี่ไมค์ค่ะ อีกอีกอีกคนติดภารกิจค่ะใช่
อ๋อติดภารกิจนะครับวันนี้ก็มากันหกคนนะครับ
อ่า ครับผม
ใช่ วันนี้น้องๆมาถึงเราเนี่ยนะฮะต้องมาคุยถึงผลงานใหม่กันนิดนึงนะครับอยากถามว่ารู้สึกไงบ้างอันนี้คำถามแรกก่อนว่ารู้สึกไงที่มีคนยกให้เราตอนนี้เป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปแห่งยุคไปแล้ว
อืม กดดันไหมกดดันไหมนะฮะสำหรับน้องๆ
จริงๆ อันนี้เราไหว้ขอบคุณเราไหว้มูเตกัน
ขอบคุณนะขอบคุณไม่รู้ว่าขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะฮะตรงนี้เขาบอกเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแห่งยุคไปละ
รู้สึกไงบ้าง
จริงจริงๆก็ต้องขอบคุณคนที่คิดแบบนี้ค่ะ แต่ว่าที่เขาพูดแบบนี้เขาอาจจะเห็นเราบ่อยก็ได้ เพราะว่า โฟร์อีฟ comeback บ่อยมาก
อ่าอ่าอ่า
ทุกเดือนจริง ๆ มันมีเกิร์ลกรุ๊ปอีกเยอะมาก เขาอาจจะแบบเห็น โฟร์อีฟ บ่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยนึกถึงหรือเปล่า
อ่า
แต่ก็ขอบคุณนะคะที่แบบ ที่มอบคำนี้ให้มามันแบบโอ้มันยิ่งใหญ่มากเหมือนเราต้องรับไว้อะใช่
ใช่เราดีใจดีใจมาก
นะฮะเพราะว่าจากวันแรกจนถึงวันนี้นี่ก็สามปีแล้ว
อืม ใช่
นะครับผมผล
คิดว่าอะไรเป็นแบบ ส่วนสำคัญที่ทำให้แบบ โฟร์อีฟ กลายมาเป็น โฟร์อีฟ ที่ประสบความสำเร็จในเข้าแบบปีที่สามแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดบิวต์หลังจากเดบิวต์มาอย่างเงี้ย คิดว่าอะไรครับ
หนูรู้สึกว่ามันเป็นเพราะว่า โฟร์อีฟ กล้าทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ หมายถึงว่าทั้งแบบว่าทีมเบื้องหลังด้วยที่กล้าที่จะทำเพลงแนวนี้ออกมา
อืม
แล้วก็กล้าที่จะแบบว่าใส่เอ่อครีเอทีฟต่างๆ
อืม
ลงไปในตัว เอ็ม วี detail เล็กน้อยๆ แล้วก็เอ่อทางทีมเต้นร้องเพลงเอ่ยที่กล้าทำอะไรที่เหมือนกับ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันนะคะ
อ่า
อืม
ใช่
ซึ่งเราจะเห็นแบบนี้กับ โฟร์ อีฟ อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลย แล้วก็จะสร้างสิ่งแปลกใหม่ที่มันเป็นความสร้างสรรค์ที่มันเป็นตัวของเราเอง สนุกกับการทำสิ่งนี้มากขนาดไหนครับ
สนุกนะคะ รู้สึกว่ายิ่งเราได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ เราแบบได้เจอตัวเองในเวอร์ชันที่แปลกใหม่มากขึ้น
อ่า
แล้วบางทีเราอาจจะเจอตัวเองที่แบบ เฮ้ย เราไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นอย่างนี้ได้
อื ม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ท้าทายค่ะสนุก
ครับผมนะฮะ ยิ่ง feedback กลับมาดีก็ยิ่งดีใจภูมิใจด้วยนะฮะ
ปลื้มใจค่ะ
เออ
เช่นเดียวกับเพลงใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมที่ไม่หยุดพัฒนาแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นความแปลกใหม่เป็นครั้งแรกเลยป่ะกับซิงเกิลใหม่
ค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่ตัวทอง
อ่า
อ่าลงน้ำกันมาด้วย
เห็นหน้าปกแล้วก็คือ กายทองคำจ้ะ
จ้า I like boy
ใช
นะค่รับผมนะฮะมาตัวทองหมดทุกคนเลย
ค่ะ
อืมเป็น
คอนเซ็ปต์นี้ใครเป็นคนคิดนะครับ
เป็นพี่สอง
พี่สอง
พี่สอง
ค่ะผู้กำกับ
นะฮะจะสื่อถึงอะไรบ้างสำหรับการแบบตัวทอง
อ่ะ
คือด้วยความที่ว่าเพลงอ่ะมันเนื้อหามันเกี่ยวกับแบบฉันชอบคนคนหนึ่งมากๆ แต่เขาพยายามตีโจทย์อีกแนวก็คือในช่วง
อ่าฮะ
สาม ปีที่ผ่านมา โฟร์ อีฟ ค่อนข้างที่จะคิวแน่น
อ่า
ศัพท์ภาษาไทยก็จะเรียกว่าปีทอง
อ๋อ
ก็เลยแบบเออทั้ง เอ็ม วี ก็ทองหมดเลย
ทองทั้งตัวไปเลยจ้า
ใช่ล้างยากกว่าเดิมออกไปอีก
เออนะฮะ
อันนี้คือต้องต้องลง body paint จริงๆเลยใช่ไหมสำหรับ
ใช
ค่ะ paint จ่ริง
ค่ะ
เป็นยัง
ค่ะเอฟเฟ
ใช้เอฟเฟก
ไงบ้าง
กต์จริง
ต์มาแบบ paint ทั้งตัว ก็แปลกๆดีค่ะแบบทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าทองไปหมด
ผิวสัมผัสมัน
อะไร
แปลกๆดีค่ะคือหน้ากับตัวมันไม่ค่อยเท่าไหร่
แปลก
แต่มันมีจุดที่แบบ
ตอน
มันมันมันต้องอย่างนั้นด้วยเหรอแบบรูหูอย่างเงี้ยพี่
เออต้องสิเพราะว่าเรามันหันข้างอ๋
จักรแร้ อย่างเงี้ย
โอ้โห
อ
เขาแบบเน้นรายละเอียดเยอะมาก
ต้องแบบขนาดนั้นเลย
คือว่าต้องทองแบบทุกซอกทุกมุมที่แบบกล้องจับ่เห็นอะไรอย่าง
ใช ค่ะ
จริงๆไม่ขนาดหรอกเขาแค่รู้สึกว่าไหนๆเลอะแล้วก็อ่ะ
งี้ใช่ไหม
โอ้
สนุกสนุกไหม
ต้อง paint ทุกคนด้วย
ทุกคน
ใช่
เจ็ดคนด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับถ่าย เอ็ม วี
อุ้ยแป๊บเดียว
ไม่หมายถึงว่าตอนล้างอะค่ะ
paint แต่ละคนอะนะ
อ๋ออ๋อ
ยังก็สักพัก
วันก็ไม่ออก
อ๋อเหรอแต่ละคนก็ไม่เกินสี่สิบนาที
glitter ไม่ออกเลยต้องต้องใช้แบบ baby baby oil ล้าง
Baby oil
อ๋อ
เลยนะ
เธอเขาบอกว่าสองวันล้างออกใช่เพราะ
จริงป่ะ
จริง
คือวันหนึ่งมายัง
ว่ามันเป็น
รูหูยังเป็น glitter อยู่
แบบ หูยังทองเลยอะ
glitter อยู่
เดี๋ยวนะแล้วอายก็คือไปเรียนแล้วก็ตัวทองมาเลยนะ
เออ ตัวทอง อ่าฮะแล้วมีเผลอเดินเข้าวัดบ้างไหมฮะ แบบล้างไม่เสร็จเลยครับไปเออนี่แหละนิมนต์เลยนะฉันจะทำบุญต่อเลยจะได้เฮงๆจะได้รวยๆ
เออ แต่ถ้าเกิดอ่ะนี่คือคอนเซปต์ของเพลงเนาะแต่ถ้าเกิดพูดถึงแบบเพลงจริงๆเลยเนี่ยเรียกว่าเป็นระดับอินเตอร์นะเพราะว่าจริงๆก็มีแบบ part ภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนื้อหา โฟร์ อีฟ มีความอินเตอร์เพลงนี้มันเหมือนแบบ ท้าทายมากขึ้นกว่าเดิมขนาดไหนดีกว่าสำหรับ
อืม
ความหมายของเพลง I Like Boys
หนูว่าเพลงนี้มันโตขึ้นค่ะ เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่สองด้วยที่เป็นสากลล้วนเลย แล้วก็ความหมายเพลงค่อนข้างจะแบบดุดันนิดนึง
อืม
เป็น feel แบบว่า
อ่าฮะ
แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าฉันชอบผู้ชายคนนี้
เออเออเออ
คนนี้เลย คนนี้ของฉันอะไรอย่างเงี้
เออ
คน
ยมันก็
เออ
ไหนอ่ะคน
ดูโต
เออเราอันดู
นี้คนไหนอ่ะ
<laughs>
แฟนคลับไง
อ๋อ
เออ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
เออรอดรอดแล้วหนึ่ง <laughs> นะฮะ
แล้ว ทีมงานล่ะครับหมายถึงเบื้องหลังมีมีใครบ้างที่อยู่เบื้องหลัง
อ๋อ คนที่ produce เพลงนี้คือพี่นีพี่นิโน่ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ตอนที่คุมอัดก็จะมีพี่เบนบิซี่มาช่วยคุมอัดด้วยค่ะ
อืมแล้วเนื้อร้องอ่ะ
อ๋อ
เนื้อร้อง
พี่ปรอง
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมฮะในร้องได้พี่ปรองมาช่วยช่วยกับช่วยเขียนด้วย
พี่ปรอง
อืม
เป็นไงบ้างครับทำงานกับพี่นีโน่ครับ
นะครับ
เป็นครั้งที่สองนะคะที่ได้ทำงานกับพี่นีโน่ก็รู้สึกว่าชิลค่ะชิลชิลเป็นความที่แบบว่าเคยทำงานด้วยกันแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าทำงานได้ง่ายเหมือนเดิมค่ะ พี่เขาก็ชิลเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมนะฮะเมื่อกี้มีคนแอบแบบเราเมื่อกี้เราอ่านคอมเมนต์มาเขาบอกว่าสีทองหมายถึงสี celebrate
อ่า
หมายถึงเป็นสีแห่งการแบบเฉลิมฉลองอะไรอย่างนี้มันมีความหมายอะไรมากกว่านั้นไหมลูกซ่อนอยู่ในกิมมิคสีทอง
เฉลิมฉลอง
สีทองก็อย่างที่พูดนะคะเฉลิมฉลองปีทองของ
ตัว
โฟร์ อีฟ แบบเราทำงานมาทั้งหนักก็ถึงเวลาที่แบบต้องพักผ่อน celebrate กันบ้าง
เพราะว่าเราหายจากการ
อืม
comeback ไปประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยค่ะ
โอ้โหนานมากคนแบบร้องไห้แล้วเนี่ย
อันนี้คือนานแล้วนะคะ
ตายแล้ว
ใช
เพราะ
อยากย้าย
่
ว่าค่ายขยัน
ขึ้น
เพราะเพราะเมื่อปีที่แล้ว
ก็เลยกลับมาแบบยิ่งใหญ่
อ่า
บอกเลยนะสามเดือนกูยังจำเนื้อเพลงของน้องไม่ได้เลยออกมาใหม่แล้ว
เอาใหม่แล้ว
ค่าย
นะ
นะฮะ comeback กลับมาในรอบ
ขยันค่ะ
สองสาม เดือนกลัวคนจำไม่ได้ประมาณนั้น
ได้
ดูจาก เอ็ม วี แล้ว look ค่อนข้างที่จะโตขึ้นแล้วก็แปลกตาขึ้น
อ่า อ่า ใช่แต่เดี๋ยวเราขอไปเบรกกันแป๊บนึงก่อน
อ้าวได้เลย
แล้วเดี๋ยวกลับมาให้น้องๆเล่าถึงบรรยากาศการถ่ายทำ เอ็ม วี แล้วก็พร้อมกับฝากอาร์มเพลงใหม่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่กับแฉข่าวเช้าเช้าพุธกับตุ๊ตูมกับที่นี่
ถูกต้อง ครับผม ฮะ
โฟร์ อีฟ ครับ
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยอาหารแมวพลามี่ดีต่อ
นำทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมที่ Facebook Page Pastel Creative
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
อาหารแมวคานิว่าหาซื้อได้แล้วที่ร้านเพทช็อปชั้นนำทั่วประเทศหรือทาง Shopee และ Lazada
ฟินยกด้อมกับคอนเสิร์ตรวมไอดอลตัวท็อปจัดเต็มความป๊อปแบบปัชชา Trinity โฟร์อีฟ Atlas Proxie Last One Process และ LYKN พร้อมกรี๊ดกันให้สุดเสียงกับ Hidden Show แบบ Big Surprise ฟินกว่าครั้งไหนที่เคยเจอ ใน Gotcha Pop Concert เก้า กันยายนนี้ที่ยูเนียนฮอลล์ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์สนับสนุนโดยดีโด up look ใหม่ สดชื่นสะใจม่วนม่วนๆอยู่จังหวัดไหนก็สบาย เพราะอยู่บ้านศุภาลัย ชีวิตที่ standard ดีคุณภาพเดียวกัน ทุกหลังทั่วประเทศ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย เมื่อมีอาการเจ็บคอ ใช้ Propolis Plus ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ Propolis Plus จาก T-Man Pharmaceutical
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยอาหารแมวพลามี่ดีต่อใจในทุกช่วงเวลาของเรา และ บี บี แอล เอ เอ็ม กับทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
กลับมาในสตูกับแฉข่าวเช้านะคะวันนี้อยู่กับ โฟร์อีฟ นะฮะแหม่
ครับ
วันนี้น้อง comeback มาแล้ว
ในรอบ
อ่า
ในรอบสามเดือนนะฮะก็
<laughs>
และเมื่อกี้ก็นั่งคุยถึงคอนเซ็ปต์ใหม่แล้วพี่กำลังวางคอนเซ็ปต์ใหม่ให้เตรียม
อ่
comeback แล้ว
สี่รุ้ง
านะฮะ
แต่เราพูดถึง I like boys นิดนึงอย่างที่น้องบอกไว้ว่าโอเคโตขึ้นมีความมุ่งมั่นขึ้นที่จะจับฉันเอาผู้ชายคนนี้
อืม
เพราะฉะนั้นพอไปดู เอ็ม วี มันจะมีความแบบทะมัดทะแมงมีความเข้มแข็งยังไงฮะ
ดูลุคโตขึ้น
ไหนเล่าหน่อยสิ
สาวขึ้น
เอ็มวี เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างบรรยากาศการถ่ายทำ
เป็นยังไงบ้างครับเอ็มวีชอบกันไหมครับ
ก็อ่า
หนูไปถ่ายมาแล้วใช่ไหมลูก ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ ไอ ใช่ไหมลูก
อ่าถ่ายแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้า
ตอนเช้านิดนึง
ก็รู้สึกว่า เอ็ม วี นี้ทุกคนน่าจะตะลึงในลุคของแต่ละคนค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราโตขึ้นมากๆเพราะว่าอย่างซีนแรกที่เปิดมาเลยเนี่ย
อืม
ทุกคนใส่ส้นสูงเต้น
อ๋อ
ใช่ด้วย
ส้นถ้าสังเกตไม่ใช่แค่ส้นสูง hairpiece
ใช่ค่ะ
แฮปปี้ทำไมอ่ะ
ติดผม
hairpiece ผมปลอม
วิกทั้งหัว
ใช
ใส่
่
ในเอ็ม
วิก
วี นี้คือผมปลอมทั้งหมดหรอ
ใช่
ทั้งหมดหนูต้องบวชก่อน
อ๋อ
บวชก่อนแล้วยังไง
แม่อันนี้ก็ผมปลอม
เอาละ
คุณเล่นคุณเล่น
บ้าเหรอนี่ไม่น่าจะปลอมพี่ชาวว่าสีน่าจะจริงอ๋อ
ไม่อยากเล่นกับน้องอะไรนะแต่ว่าขอลอง
นี่เหรอ นี่เหรอ ผมยาวนี่เหรอ
วิกนะคะ
เพราะผมยาวหมดเนาะ
เอ ออ่ะก็จะเป็น
แล้วมันต้องมันต้องเต้นแรงมันก็เลยแบบว่ากลัวจะหลุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ก็ใช กลัวกลัวมีซีนแบบเงยหน้าขึ้นมาแล้ว อุ๊ยวิกหลุดอะไรเงี้ย
อุ้ย อ่า
เพราะฉะนั้น เอ็ม วี เพลงนี้ใส่ hairpiece กันกี่คนอ่ะเยอะไหมเกือบ
ใส่
ทุกคนเลย
เกือบทุกคนไหม
เดี๋ยวนะนี่คือใช้คำว่าฟาร์มผมได้เลยป่ะ
ใส่ถาวรแล้วค่ะเนี่ย
ใช่
อ๋อนี่ใส่มาแล้วเรียบร้อยถาวรเลยอ๋อ
หรอ โอ้ตาย เอ็นดูอ่ะปกติไม่ปกติเวลาเราสัมภาษณ์ศิลปินอ่ะทุกคนจะพูดในเรื่องของแบบว่าไฟเอฟเฟกต์ costume ความร้อนอุณหภูมิ
เนาะ ชุดอ๋อ อ๋อ
โฟร์อีฟ เป็นวงแรกมั้งที่มาบอกว่า hairpiece ค่ะพี่ hairpiece อุปสรรคของเราคือ hairpiece ค่ะ
hairpiece กับส้นสูงกับพี่ที่หนูกังวล
แต่พี่ก็ส้นสูง
ไม่ส้นสูงเป็นเรื่องปกติของสาวๆที่ต้องเจอในการถ่ายทำ
อ่า ใช่
แต่คนบ่น hairpiece ฉันไม่เคยเจอนะ
เออเพราะปกติถ่ายมีที่ใส่พี่เขาก็ปล่อยมาเพราะจะสวยแต่นี่คือ
อีกสามเดือน comeback เป็นคอนเซปต์บวช
อ่า ไม่แน่
ปฏิบัติธรรม
เริ่มเข้าวัดเรื่อยๆ
นะ นะครับลุคนี้ เอ็ม วี ก็เรียกได้ว่า feedback ดีมากเลยตอนนี้ทะลุล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยว้า
อ๋อ congrats เย่
ว
ปลดล็อก skin ทองแล้ว
อ่า นะฮะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราใครเป็นแฟนคลับของน้อง โฟร์อีฟ ก็ลองเข้าชม เอ็ม วี ดีมากเจ๋งมากบอกเลย
อืมมีมีแบบมีเมาส์กันในไหมเพราะในใน เอ็ม วี มี part ไหนที่อยากให้ทุกคนดูอันนี้เพราะว่ามันยากมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยซีนเนี้ย
จริงก็อยากให้ดูทั้ง เอ็ม วี เลยนะคะ
แสดงว่ายากทั้ง เอ็ม วี
ทั้ง เอ็ม วี เลยค่อนข้างจะแบบว่ามีความแบบแต่ละฉากแต่ละแบบอะไรมันมี story ของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีใครชอบฉากไหนแบบเป็นพิเศษไหมแบบอุ้ย
อุ้ยหนูแบบได้ท้าทายด้วยเป็นประสบการณ์ใหม่ไม่เคยเขย่าขวดแชมเปญ
อ๋อ
ไม่มีซีนแบบ เปิดแชมเปญอะไรอย่างงี้
ตายแล้ว
เอาแหละ
แต่ซีนนั้นถ่ายยากจริงนะ
อยากพาน้องไป
นะเออณราชเท้า
พี่ถนัดมากเลย
เร็วๆนี้เร็วๆนี้เลย
น้องอาจจะอยากขวดแชมเปญแล้วหนูอะลูกมีไหมแบบ
มีมีหลบแชมเปญที่มันหล่นลงมา
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเพื่อนต้องแบบเขย่าอยู่ข้างบนอารมณ์แบบเฮ้ยแชมเปญอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหล่นเราต้องแบบหลบมันก็เลยแบบยาก
เอาฟาดฟันกันไป
อันนี้คือท้าทาย
อ่าฮะ
นี่คือท้าทาย
ท้าทายแหละ
คือการหลบแชมเปญ
ฮะ
ถ้าเป็นฉัน
ยังไง
ฉันจะไม่หลบฉันจะ
ฉันจะป้าอ้าปากรอกิน
<laughs> โอ้โหสุดยอดนะครับ
อ้าววันนี้เวลาน้อยมากๆเลยครับเดี๋ยว
นะอ่ะ
อืม
ทิ้งท้ายให้ฝากถึงซิงเกิลใหม่กันนิดนึงกับ
I like boy
เอ็ม วี ด้วยเชิญฮะ
ทุกคนเลยดีกว่าทุก
อ่ะทุก
อ่า
คนเลยก็ได้อ่ะทุกคนเลย
คนเลย
อ่าได้ค่ะก็ฝาก I Like Boy นะคะเป็นการ comeback อันแบบหายไปยาวนานมากสามเดือนกลับมาแล้ว I Like Boy ก็ฝากทุกคนติดตามได้ที่ช่อง YouTube โฟร์อีฟ เลยนะค
คร
ค
ะ
ับ
รับผมอ่าท่านต่อไปครับ
อ่ะมีไหมลูก
อ่ะมีใครเพิ่มเติมอะไรไหม
ค่ะก็ เอ็ม วี นะคะก็สามารถดูได้ทาง YouTube นะคะ ส่วนเพลงก็ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งค่ะ ส่วนงานต่างๆนะคะ ก็ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ Search คำว่า โฟร์ อี ค่ะ
อ่า
โอเคอยากได้ยินท่อนฮุกจังเลยอ่ะวันนี้
เฮ้ยนิดนึงเหรอมันต้องมีแหละ
ได้ไหมอ่ะ ต้องมีแหละ
มีแหละ
อ่าต้องมีแหละ
ใครที่คิดว่าตอนเช้ามาเสียงฉันเพราะที่สุด
เออ
ทุกคน
หลบตากันใหญ่เลยนะหลบตากันใหญ่เลยนะพอบอกท่อนฮุก
พร้อมไหมลูกพร้อมไหม ได้นะ โอเค อ่าฮะ
Five, six, seven, eight.
Boy, you're on my mind. I got you. Oh my, oh my gosh. Oh my gosh, coming through. Oh my, oh my gosh. I said, I said, I like boy.
Tell all your friends I'm so into them.
I like boy.
I won't pretend, yeah, I like, I like them boys.
ว้าว ขอบคุณ โฟร์อีฟมากๆครับ
ขอบคุณน้องๆครับ
ฝากด้วย I like boys นะครับและแน่นอนครับ ขอขอบคุณครับ อาหารแมวพลามี่ดีต่อใจในทุกช่วงเวลาของเราหาซื้อได้ที่ร้าน pet shop ชั้นนำทั่วไปและ บี บี แอล เอ เอ็ม กับทุกโอกาสลงทุนในเอเชียโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเท
ขอบคุณด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เราลาไปพร้อมกับน้องๆ
พ
โฟร์อีฟ เลย
ใช่ฮะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันแปดโมงถึงสิบโมงนะครับที่เก้าสี่ เอฟ เอ็ม นะกับแฉ
ข่าวเช้า
เช้าพุธตุดไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีบาย
แฉ ข่าวเช้า
I like boy.
สนับสนุนโดยอาหารแมว